สารคดีชุดสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงพระผู้สเสด็จสู่สวรรค์คาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสุริกิตพระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงอุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนคนไทยโดยเฉพาะการส่งเสริมการศึกษาเพราะพระองค์ทรงเชื่อมั่นว่าการศึกษา คือรากฐานสำคัญของการพัฒนาคนและคนคือหัวใจของการพัฒนาประเทศในยุคที่สตรีไทยยังมีบทบาทจำกัดพระองค์ทรงเห็นคุณค่าในพลังของผู้หญิงและทรงมุ่งมั่นที่จะเปิดโอกาสให้สตรีไทยได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งมูลนิธิส่งเสริมการศึกษาสตรีภาคใต้ เพื่อช่วยเหลือเด็กหญิงในพื้นที่ห่างไกลได้มีโอกาสเรียนต่อและดำรงชีวิตด้วยความรู้ความสามารถไม่เพียงแค่ให้โอกาสทางการศึกษาเท่านั้นพระองทรงส่งริเริ่มงานศิลปาชีพเพื่อให้สตรีไทยได้ใช้ทักษะงานฝีมือเป็นอาชีพสุจริตสร้างรายได้มีความภาคภูมิใจสตรีไทยทุกสาขาอาชีพในวันนี้ล้วนเติบโตขึ้นจากรากฐานแห่งโอกาส ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้พระราชทานไว้ทรงเป็นแรงบันดาลใจและแสงแห่งปัญญาให้สตรีไทยก้าวเดินอย่างมั่นคงสง่างามสามารถพึ่งพาตนเองและเปี่ยมคุณค่าในสังคม